เออ
ของเรามันหนักไปถึงอาการแล้ว พรุ่งนี้ไม่ต้องรูปอ่ะ
ก็ทำยังไงเนี่ยโอ้ยบัดนี้สิไปเรียนรู้กล่องเพิ่นได้บัดนี้
แต่ตรงนี้ได้จะเป็นเกียร์เตอร์เกียร์เตอร์
โอ้ เครียดเตอร์ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็น
ดากหอมใจ
กว่าจะได้กว่าสิผ่านเครียดเตอร์ก็ได้บ่แม่นสิผ่านง่ายๆ
เห็นปะ ไปขี่มาจะเป็นหลอนบ่หลอนมาสั่น
ดากหอม
พูดอ่ะ โอ้ย
นายคนเลย เอาไหมได้ไหมโอเคไหมถามว่าโอเคไหมคะลูกค้าคะ ขาลูกค้า
นวดยังไงให้ลูกค้าติดใจ
เหนื่อยหักกระดูกเลย
<laughs> ไม่ใช่มาครั้งเดียวบ๊ายบายวะนวดยังไงลูกค้าติดใจ อย่าตกเด้ออยู่นี่เด้อ
ว่าให้ลูกค้าติดใจมันต้องนู่นลงอ่างด้วยนู่นนวด
อันนี้เขานวดอย่างเดียวค่ะเขาไม่ทำอย่างอื่น
เขานวดในอ่าง
แถวนี้เนี่ยมันไม่มีหรอกนวดผ่อนคลายไอ้คนมานวดผ่อนคลายนะลุง มีแต่พวกใช้แรงงานทั้งนั้นมีแต่อาการทั้งนั้น
อาการเจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บสะพะ
เราเขาไม่ได้ทำงานในออฟฟิศนี่ ไม่ใช่ไหม
ใช่
เห็นไหม
ลึกเลย วันนี้น้ำ พวกเครื่องดื่มเบียร์มาเป็นไอ้ สมมติพรุ่งนี้มา ของกิน
ไปแล้วอย่าบัวเข้าป่าแล้ว
จุดธูปเด้อ
ยังไม่ได้จุดเลยเพราะว่าองค์ปู่เขาไม่มีรูปองค์ปู่ไงไม่ได้ไหว้ได้อะไรเลย
นู่นธูปหอม ต้องซื้อเทียนหอมมาด้วย
เทียนหอมนะมีเขาจะปิ้นนั่นออกมาอยู่ปิ้นรูปออกมาก่อนเพราะว่า สั่งองค์ปู่แล้วไม่ผ่านไง เขาตีกลับแล้ว
ทำไม
ไม่รู้เขาว่าไม่ผ่านเขาไม่ให้เข้า ต้องใหม่สั่งแล้ว
พระ ก็เลยไม่เข้า
บรมครูนวดนะ
อ๋อ
ปู่ชีวกมันต้องมีครูบาอาจารย์นะร้านนวดนะ
ใช่
ว่าไม่จับสลากนวดเลย
ตัวนวดมันเต็มร้อยเลยพี่กันนวดตั้งใจมากกับ
วันนี้โฆษณา
ห่วงงาน
วันนี้โฆษณาให้ลูกค้า4 คนน่ะพี่นี่
บอกแต่กะ
น่ะ
แตกอะ
ไม่น้องใหม่เขายังไม่ลงโฆษณาเลยไม่มีคนเขาไม่รู้
บอกมึงงั้นบอกมึงที่วัดที่เจ๊นั่นไงบอกมาเลยกะบอกโทรหาเพิ่นนี่ เข้าไปเลยพ่อเปิดแล้วแต่ป้ายแบบนี้ติ๊กใหญ่นี่ก็ไหวกะ
สิ่งเปิด
ลุงนี่อันนี้บ่ได้ลุงนี่ต้องแก้อาการอย่างเดียวเพราะว่าแข็งแห้ง
ทั้งโผทั้งแมง
หลังแข็ง
ยืนทำงานอย่างน้อย
เห็นไหมอัน
ยืนไหลกันหลังแข็ง
สีมาอันนวดกระดึบกระดึบก็กู้นี่โว้ย
เวลาทำงานอยู่เลย
บ่ผ่านแก
บ่ได้ดอก
เนี่ยคนใส่แรงงานหลายไงมันบ่เป็นพวก
เพราะว่ามันบ่แม่นพวกอันนั้น
ออฟฟิศเนาะ
มันนี้มีแต่พวกกรรมกรหลาย
ร้านอาหารมีแต่ร้านอาหารมีแต่ เฮ็ดสักเฮ็ดมันบ่มีแต่สร้าง
ส่วนว่าง่ายคือแก้อาการหลาย
เออ แต่สร้างมีแต่หยัง เอาถึงว่ากันสปามาให้แม่ยายแอนนวดเขาจังว่า ตั้งแต่เรามาอยู่นี่
แอร์แล้วคืออยู่เนาะสปา
สปาเรามัก
เราดัดจริตเป็น จริตจะก้านเป็นว่าน่ะโอ้ย
ไปน่ะนวดบ่ได้จังซั่น ไปลูกๆคำให้ป่วยเสียง
หูนะค่อยไปบอกโยมมุดมันบอกว่าจะเอาตู้มาอีกอย่างมุด เอาแฮม ว่าจะมาอีกคอยเรามุดเจ้าว่าฟันเจ้ามีลูกน้องสี่ห้าคนก็มุดก็ต้องหัวอยู่
มันจะเอาตู้มาใส่อีกดิ ป้าป้าหนูป้าป้าหนูว่าซั่น
บอกว่าจะเอาตู้มาใส่หลายมันบ่งามมันเหรอ
เอาขึ้นก่อนว่าไปขี้มา
ค่ะเดี๋ยวพ่อท่านนะคะ
เอา
อ๋อ
กล้องถ่ายให้หน่อยดิกล้อง
นั่นไง
เขาก็ตั้งกล้องให้แล้วไง
ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วน่ะ อันนั้นก็
เดี๋ยวได้ลง YouTube นะ
ว่าไม่ต้องเอาเยอะตู้น่ะมันไม่สวย
ได้ลง YouTube กับ TikTok
มันไม่ใช่โรงงานเลย แต่ค่อยเป็นโรงงานแค่ยังไม่มีตู้ใส่เสื้อผ้าเลย <laughs> แต่คิดยังไม่มีตู้ใส่เสื้อผ้าเลย
ไอ้เต๋าก็ไปเรียกน้องใหม่มานวดหน้าให้พี่จะได้กลับพร้อมลุง มายืนดู
ใหม่ลงใหม่ยังไม่ว่างเลยนะ
เรียกหยัง
ใส่บุ
เอาผู้ชายคืออยู่
ส่งกาแฟหรือไปใส่เราบุเราว่า
บริการนี่เพิ่นมักคัก
ต้องประเดี๋ยวบริการ
เออพอคู่มากก็แล่นหน้าแล่นหลัง ไอ้เต๋ามันอยู่เสียเวลาให้นวดให้น้องใหม่นวดหน้าให้จะได้กลับพร้อมลุงจะได้เสร็จพร้อมกัน
พรุ่งนี้ก่อนมันมาเองหนวดจะหนวดเต็มสเต็ป
น่ะ ส่วน พักไหล
พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้เหรอ เออถูกร้อยจีมามันมากันเอาวันนี้มีคนมา
แบบกลับไทยนี่สาวหลงเลยทีนี้นวด กลับไทยนี่สาวหลงเลย
หน้ามีผันไอ้ผ่องนั่นน่ะนะ ขัดที่ใครขัดอะไรออกให้น่ะ หน้าผ่องเลยนะยายบัว
นั่นนั่นห้องมันมีอีกห้องเนี่ย
ห้องไหน ก็มีห้องน้ำห้องสปา ห้องสระผม
อืม อืม
อันนี้ดีไหมที่นอน
อืม
ที่นอนหมอเลยเนาะแล้วมันสูงไป
สูงไปหน่อย
แต่เดี๋ยวเรานอนนานๆมันก็ยุบแล้วลุงหนูว่า ยุบไหม
ไม่ยุบมั้งเนี่ย มันเป็น
น่าจะยุบอยู่นะ
มันไม่ใช่ที่นอนอย่างบ้านเรานะ
เหรอ
ใช่ที่นอนอย่างบ้านเรานี่ยุบ
ไม่ถ้าเราไม่เอาหนาอย่างเงี้ยเวลาเรากดลูกค้ากลัวมันเจ็บไง
อืมใช่
มันเป็นคนใหญ่อ่ะ กลัวกระดูกมันถ้าเอาบางๆเหมือนของหนูน่ะมันจะเจ็บ
พันนาไปทำงานที่ไหน
ก็ทำงานนี่มัน บริษัท
วันนั้นเห็นทำงานกับใครนะมากินข้าวที่ร้านสองคน แต่คนที่ทำบัญชีเป็นผัวคนทำบัญชีของลุงอะ
เออเมียเขา ไอ้เปีย
ผัวเขา
เด็ก นั่นแหละ กับเพื่อนเขานั่นแหละ
มันชื่ออะไรวะ
เปียเด็กยังเปียนี่แหละ
เมียมันชื่อ โลวิซ่า
เอออีตาเว้านี่แปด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 
อืม เนาะ
เอา
คน
เพลงสปาเขา
สปาเป็นสปา
ไม่ใช่300,000เราบอกมา150,000อะไร แค่ตัวนวดเท้ากับอันนั้นก็80,000 90,000แสนแล้ว300,000แล้วป่านเนี้ย ตัวนวดเท้าสี่ตัวก็แสนแล้ว ตัวนวดเท้าสองเครื่องนั่น200,000
มันต้องเอาไอ้แบบ ฝรั่งนี่มันต้องเอา ไอ้พวก หมอนวดคนใหญ่ๆนะ
ที่ไหนล่ะมันมีคนใหญ่ๆหมอนวด
ต้องเอาหลานมาตั้ง
ใคร
อยู่เมืองไทยเป็นหมอนวด มันอ้วน
อนาคตข้างหน้าถ้าลูกค้าเยอะก็เข้ามา
แบบนี้ต้องเอาไอ้